สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเจ้า เอฟ ซี ทุกคนนะเจ้า วันนี้สาวเหนือจะพาเพื่อนๆ เอ่อ ไปกิน ไก่ทอดนะคะ แต่เป็นไก่ทอดเตียน ที่ไม่ได้ทอดมาจากในร้านนะคะ แต่เป็นไก่ทอดที่แบบว่า เอ่อเป็นขายใน รถขายอาหารนะคะ แล้วก็ไปดูกันนะคะ ว่าไก่ทอดนี่จะเป็นเสียงอย่างไรจ้า
อ่าสวัสดีครับ
เพื่อนๆค่ะมาค่ะ วันนี้สาวเหนือจะพาเพื่อนมากิน อารมณ์มันจะคล้ายๆกับ เหล้าเป็กบ้านเฮาอะค่ะ คนเหนือจะรู้จักนะคะเหล้าเป็กเนาะอารมณ์เหมือนคนอยู่เหล้าเป็กนะคะ แต่ว่าที่ตรงนี้มันจะมีแบบ อ่ามันชื่อว่าพรินซ์ฮาเกนเนาะ ดูนะคะเพื่อนงามกว่าเจ้า มันจะตกแต่ง ตกแต่งเหมือนร้านขายเหล้าเนี่ยค่ะ แต่ว่า มีคนนั่งตัวเนาะแล้วก็จะขายอาหาร ในรถอะค่ะ แล้วก็มาเดี๋ยวสั่งปลาไปพอนะคะ ที่นั่งคือตัวนะเจ้า มีสั่งแล้วเสร็จแล้วก็นั่งกินนะคะ สวัสดีค่ะ
Hei!
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
<laughs> โอ้du filmer, ja!
เฮ้ย
Du kommer i perfekt i tiden for det er mest å gjøre her.
Det skal gå til litt til YouTube etterpå, er det greit?
Å, ja da, selvfølgelig.
อันนี้เป็นน้องคนไทยนะคะ
När någon kommer upp så fyll på oljan.
สวัสดี ค่ะ น้องตัว เล็กของวันนี้จ้องชื่อน้องตัวเล็กเนาะ อันนี้เป็นไข่แฮมเบอร์เกอร์นะคะไข่ไก่ทอดตัวนะเจ้า เอาก่อน เดี๋ยวเรามาจิ้มพอนะคะ ว่าไก่ทอดจะเป็นอย่างไรเนาะ อันนี้ปุ่นมีผู้ช่วยเนาะ ในบรรยากาศร้านจะเป็นนี่นะคะ เพื่อนตกแต่งน้อยๆนะเจ้า อันนี้นะคะเป็นร้านรถขายอาหารของน้องคนไทยที่เพื่อนหูจักกันนะคะเนาะ เพื่อนค่ะนี่มันจะเป็นแบบบรรยากาศแบบบ้านๆนะเจ้า เพราะว่า มันจะเป็นแบบ เปิดเนาะ open air นะคะเพื่อนเห็นก็เจ้า แบบบ้านๆมากๆเลยตรงบนนี้ก็จะมีจันนั่งมือนะคะตรงลุ่มนะก็จะเป็นคนนั่งนะเจ้า ทางไหนนี่ก็จะเป็นคนคนนั่งนะคะ สาวเหนือก็มันพ่อบ้านก็นั่งนี่นะเจ้า ไปเดี๋ยวนี้เปิ้นฮื้ออันสั่งอย่างก็จ้างไปต้องสั่งจากอันบนโต๊ะนะคะ สแกนแล้วก็ส่ง ไปแล้วค่ะก็ไปรับของนี่นะเจ้าก็อันนี้ก็จะขายอันนี้จะเป็นขายแฮมเบอร์เกอร์นะคะ วันนี้ลูกค้าบักให้นักเนาะเป็นวันธรรมดานะคะก็จะมีจันลอยปุ้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้โต๊ะว่างขนาดเลย ก็ดูอันนี้โอเคอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นขายอัน วันศุกร์ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์นี่คนจะนักนะคะเพื่อนเนาะอันนี้นะคะเพิ่นเป็น เพิ่นทำตกแต่งได้นะคะเนาะเป็นอันนี้ขายแฮมเบอร์เกอร์นะคะแล้วก็ขายอัน อันอย่างก็ขายแซนด์วิชนะเจ้าซุ้มนี่นะคะ ตั้งหลังนี่มันก็น่านั่งดีนะคะสาวเหนือว่าเนาะเพื่อนๆมาแล้วคนสวยเอามาเสิร์ฟนะคะ
เอาสั่งไปด้วยเหรอ
ไม่ได้ใจไม่ได้สั่งนะ
อ๋อแย่ใช่เราจัดให้
ใช่ ก็ยังงงอยู่เลยไม่เดี๋ยวพี่จะสั่งเดี๋ยวพี่จะสั่งเดี๋ยวพี่จะสั่ง
เดี๋ยวมาอีก ยังไม่ไม่ต้อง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 เดี๋ยวมีมาอีกเดี๋ยวมีมาอีก
ยูยูเดี๋ยวพี่จะสั่ง อันนี้นะคะ
อย่าเพิ่งสั่ง
อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะแล้วก็นี่เป็นอันเบอร์เกอร์ที่บ้านน้องเขาทำเนาะแล้วก็อันจริงๆแล้วก็คือฮู้จักกับน้องเปิ้ลมานานแล้วค่ะเพราะว่าแฟนของน้องเปิ้ลก็ทำงานที่เดียวกันนะคะเนาะอันนี้นะคะชีสเบอร์เกอร์ที่มันสั่งนะคะ ที่ไปเอามาให้ชิมนะเจ้าเนาะ
Chicken burger.
อันนี้นะคะเพื่อนๆนี่จะเป็นไก่ทอดนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะมาอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวเราสั่งจะจิ้มไม่พอนะคะเพื่อนอุ้ยฮ้อนๆเลย ฮ้อนๆเลยค่ะ อันนี้มีน้ำจิ้มมาเด้
Sør, surt sjø. Den er spicy chili, den er garlic.
อืม อันนี้เป็นน้ำจิ้ม เผ็ดนะคะ นี่นะ อืม
Jeg spiser den, eller du?
แล้วเบสพิซซ่า อันนี้เป็นน้ำจิ้ม อืม ออกตัง เคอรี่หน่อยนะคะ อันนี้เป็นมายองเนส
Mm.
แล้วก็ อันนี้เป็น
Den er jo ferdig.
อืม มันแน่ใจนะคะนี่ออกเป็น เหมือนน้ำจิ้ม ใส่เต้าหู้ยี้หน่อยก่อน อันนี้นะคะ นี่นะ อืมพ่อบ้านกิน อร่อยไหมมอเติ้ล
Mm.
อร่อย
Mm, อร่อย Mm.
อร่อยค่ะ อืม อันนี้ไปไก่ไปชุบแป้งทอดมานะคะปีกไก่เนาะเหมือนเนาะ น่าจะกินซอสสาวเหนือว่าน่าจะจิ้มกับซอสอันนี้ลำดี อืม อืม
Mm. Den kommer og sitte og spise med deg, tenker jeg.
อืม มามานั่ง โอ้ยแม่ลงลงเลยโอ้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 ยเพิ่งจะยังไม่ได้แก้วหนึ่งเลยนะ
Mm, den er veldig god, da.
อันนี้
อืม
garlic parmesan เป็นแบบซอสที่แบบ
เออยังยังเออกำลังคิด
ขายดีมาก
ใช่ไหม
อันนี้เป็น truffle mayo
เออ
Korean spicy
พี่ว่านี่เหมือนเต้าหู้ยี้หน่อยๆ
หรอ
เออ
ไม่มันทำจากอะไรนะโคโกชูจังอะ
มันคืออะไร
ไอไอซอสเกาหลีอะ
อ๋ออันนั้นเหรอไม่ใช่ไอ้กิมจิเหรอซอสกิมจิเหรอ
คล้ายๆอย่างนั้นอะพริกกิมพริกพริกบ้านเขาอะพริกเกาหลีอะเอออันนี้ทำแบบเป็นแบบรสชาติเกาหลีอันนี้
ใช่ไหมอ๋อ เออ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 
buffalo hot แต่ว่าไม่ hot มากเราทำแบบไม่ให้แบบ
เออเออเออ เออเออ
กินแล้วต้องเผ็ดอะไรขนาดนั้น
อันนี้มันผสมอะไรนะ
กับพาเมซอน
อเมซอนเหรออ๋อ
ใช่ main หลักคือพาเมซอน
แต่แต่อันนี้อร่อย พี่ว่านี่กรอบไก่มันกรอบดี
ใช่เราทำแบบ
เนอะ
เราก็ประยุกต์เหมือนกันจาก
เอาแป้งอะไรทอดกรอบอะไรถามจริง
ไออะไรอ่ะ แป้งโกะ
แป้งมันเราเหรอ
ไก่เราจะเป็นแบบ ใช้แป้งจาก แป้งโกะเขาเรียกอะไรบ้านเราเก็บขนมปัง จะเป็นแบบไม่ไม่ใช่ใช้แป้งอย่างเดียว เพราะอันนั้นมันแบบมันหนักแล้วมันก็ไม่ไม่กรอบด้วยนะ
อืม
ไม่ค่อยกรอบ
อืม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 
เราก็เลยใช้สูตรนี้
อันนี้น้องเป็นจริงก็จำน้องจืมได้ห้องแต่จืมมาตัวเล็กตัวเล็กอะเจอไม่ได้ก็ห้อง
อิ๋วค่ะอิ๋ว
อิวน้องอิวนะคะ น้องอิวเป็นคนนครสวรรค์นะเจ้าเอาก่อนแฟนน้องอิวกับสาวเหนือทำงานที่เดียวกันนะคะ ก็เลยรู้จักน้องอิวเนาะ ตอนนี้ไปทำน่ากินขนาดเลยนะคะน่ะทอดกรอบกรอบ
อืม
วันนี้ตั้งใจมาอุดหนุนน้องตะแต้เลยยังไม่ได้กินข้าวที่บ้านเลย
ครั้งนี้เรากินข้าวมา
Mm.
นั่นนี่มากินข้าว
How is the burger?
Mm, very good. Mm.
Burger.
อืม
Mm.
แต่พี่ว่านี่อร่อยว่ะ
ไอ ซอสเนี้ยนะเอากินกับ fries ด้วยเหรอเออบางคนเขาก็กินเขาก็จิ้ม
อืม
จิ้มหมดทุกซอส
มันเหมือนแบบเหมือนเอา เขาเรียกว่าอะไรอะผสมกันนะเนาะ พริกศรีราชาไหมคล้ายๆไหมออกเนาะ
คล้ายๆแบบนั้นใช่
อืม
ผสมผสาน
เออ ผสมผสานเอ
Ah, finally.
มาละเจ้าของร้าน
Det er matpause.
Ah, nå er det matpause, eller nå er det arbeidsdagen er over.
Den er det, ja.
Får håpe.
Mm.
Ellers bra?
Ja, opptatt.
Veldig bra, da. Det ser jo som opptatt hele tida.
Mm.
Veldig god.
Likte, likte du maten?
Jo, jo.
Mm.
Veldig god. เพื่อนค่ะ วันนี้สาวดาวก็พามากินไก่ทอดของน้องอิ๋วนะคะ น้องอิ๋วอันมาจากนครสวรรค์นะเจ้า แล้วก็อยู่ที่ในเมืองออสโลเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ออสโลนะคะ แวะมากินไก่ทอด
Clubs.
Crispy Club Crispy Club ที่ออสโลนะคะ มันจะอยู่แถวๆหลังเอ่อบรูกาตะเนาะนี่ยังได้จะแท็กซี่อยู่ตั้งลุ่มไม่เห็นนะคะ
Christian Krohgs gate.
อย่างไรกับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่ะคนนี้เจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ